บทสนทนาต่อไปนี้ เป็นการถามตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูประหว่างหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ กับญาติโยมที่เข้ามากราบไหว้ท่าน ดังรายละเอียดการสนทนาต่อไปนี้ โยมผู้หญิงได้ถามข้อสงสัยด้วยความนอบน้อมต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า หลวงพ่อคะ การสร้างพระพุทธรูปกับการถวายปัจจัยอย่างไหนมีอานิสงส์ดีกว่ากันคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังเช่นนั้นจึงตอบว่าการสร้างพระประธาน จะองค์เล็กองค์ใหญ่ ก็เขียนแปะไว้สิ ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกัน เราสร้างแล้วก็ได้บุญแล้วใครไปโยนทิ้งก็ซวยไปเอง โยมได้ถามต่อไปอีก ถ้าจะย้ายพระประธานไปบูชาเป็นพระประธานวัดอื่นจะได้ไหมคะ หลวงพ่อจึงตอบไปว่า สำหรับวัดนี้ ถือว่าเขาถวายมาเพื่อบูชา ถ้าจะย้ายไปวัดอื่น ก็ถือว่าย้ายเจดีย์ทางวินัยท่านปรับอาบัติ และถ้าของนั้นเราถวายสงฆ์ ถ้าเราเอาไป ถือว่าขโมยของสงฆ์ ของสงฆ์นี่แม้แต่เศษกระเบื้องถ้านำไปก็ลงบัญชีอเวจีเลย มาถึงตรงนี้มีโยมผู้ชายอยากรู้จึงถามขึ้นบ้าง หลวงพ่อครับ การสร้างพระพุทธรูปทำด้วยโลหะ กับทำด้วยปูนอย่างไหนดีกว่ากันครับ หลวงพ่อจึงหันมาตอบทางโยมผู้ชายบ้าง ถ้าเป็นเจตนาของฉันนะ ชอบทำด้วยปูนมากกว่า ปั้นด้วยปูนแล้วก็ปิดทอง เพราะ ปูนไม่มีใครขโมย พระโลหะเผลอหน่อยเดียวคนตัดเศียร ดีไม่ดีเอาไปทั้งองค์ฉะนั้นปูนดีกว่าราคาถูกกว่าแต่มีอานิสงส์เท่ากัน การสร้างพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธานุสติในกรรมฐาน40กอง กำลังพุทธานุสติเป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ก็เห็นใจจริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี่ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของนิพพาน ถ้าใจเราเกาะพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ตายแล้วลงนรกไม่เป็น โยมผู้หญิงถามขึ้นมาบ้าง หลวงพ่อคะ ถ้าเรามีพระบูชา เราควรหันหน้าไปทางทิศไหนคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หันมาตอบโยมผู้หญิงบ้าง พระบูชาที่นิยมกัน ควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ถ้าหันไปทางทิศใต้ กับทิศตะวันตก สตังก็ไม่เหลือใช้ ลองดูก็ได้ หลวงพ่อก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าสมัยหลวงพ่อปาน ถ้าลูกศิษย์หันหน้าพระพุทธรูปไปทางทิศใต้ กับทิศตะวันตก ท่านจะบอกให้หันไปทางทิศตะวันออกกับทิศเหนือ โยมผู้หญิงถามต่อไปอีก หลวงพ่อคะ พระพุทธรูปที่บอกว่ายังไม่เบิกพระเนตร หมายความว่าอย่างไรคะ หลวงพ่อตอบแบบให้ข้อคิดว่า พระที่วัดฉัน ไม่ต้องเบิกเนตร เห็นท่านมีตาทุกองค์ ฉันไม่ทำละ มีแล้วนี่ โยมผู้หญิงยังไม่หมดข้อสงสัย ถามต่อไปอีกว่า หลวงพ่อคะ การถวายพระพุทธรูปองค์เล็ก กับถวายพระประธานองค์ใหญ่ มีอานิสงส์เหมือนกันหรือเปล่าคะ หลวงพ่อกล่าวเปรียบเทียบในเชิงความเป็นเหตุเป็นผลว่า เหมือนกัน คือเขียนเหมือนกัน เขียนว่าอานิสงส์ถวายพระพุทธรูป มีฐานะน้อยจะองค์เล็ก ทำด้วยปูนปลาสเตอร์แต่ว่ากำลังใจเขามั่นคง ก็มีอานิสงส์สูง ถือว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ส่วนสร้างใหญ่ แต่คิดว่าสร้างเพื่ออวด ก็สู้สร้างองค์เล็กๆไม่ได้ เพราะคิดโดยใจบริสุทธิ์ โยมผู้หญิงยังไม่หยุดข้อสงสัยถามต่อไปอีก หลวงพ่อคะ ทราบว่าหลวงพ่อจะสร้างแท่นพระพุทธรูปข้างอุโบสถวัดท่าซุง อยากทราบว่า สร้างแท่นพระ มีอานิสงส์อย่างไรคะ หลวงพ่อตอบต่อไปว่า สร้างแท่นพระ ก็เหมือนกับสร้างพระพุทธรูป อานิสงส์ไม่ใช่เล็กน้อย อานิสงส์ใหญ่มาก คนจะรวยแล้วนะ วาสนาบารมีจะสูง สร้างแท่นพระหนุนพระให้สูงนะ แล้วเป็นพระพุทธเจ้าด้วยนะ เราฐานะก็จะดีขึ้น โยมผู้หญิงได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวขึ้นว่า ดิฉันและน้องๆได้สร้างพระพุทธรูปปิดทองฝังเพชรขนาด30 นิ้ว ถวายเป็นพุทธบูชา ไปไว้ที่วัดท่าซุง ถวายแล้วหลวงพ่อให้พรว่าขอให้รวยทุกคน รวยเท่าพระพุทธเจ้านะลูกรวยเท่าพระพุทธเจ้าเขารวยแบบไหนเจ้าคะ หลวงพ่อตอบแบบถามกลับว่า จะเอาแบบไหนล่ะ จะเอาแบบทรัพย์มาก หรือจะเอาแบบกิเลสหมด โยมผู้หญิงได้ฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำถามเช่นนั้น ก็ยิ้มและหัวเราะนิดๆพร้อมตอบหลวงพ่อไปว่า ตอนนี้ ขอเอาทรัพย์ก่อนแล้วกันค่ะ เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี หลวงพ่อจึงพูดให้ข้อคิดขึ้นว่า พระพุทธเจ้าในรวยมาก เพราะกิเลสหมดนะ ที่นั่งอยู่ที่นี่ ทรัพย์ที่นำมาให้เป็นของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะ ฉันไม่คิดว่าเป็นของฉัน พระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนไม่เคยจน อย่างวิหารของนางวิสาขา เขาสร้างราคาเท่าไหร่ ก็รวมความว่า พระพุทธเจ้ามีทรัพย์สินมาก ราคาเป็นล้านล้านโกด โยมเอารวยแบบนั้นก็แล้วกันนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดพร้อมกับให้พรในตอนท้ายว่า รวย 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 อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับ